สวัสดีครับ อัปเดตฝนฟ้าอากาศประเทศไทยของเรากันนะครับพี่น้อง และตั้งแต่พรุ่งนี้ฮะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นต้นไปทุกเย็นและค่ำนะฝนจะกลับมาตกเพิ่มขึ้นในเกือบทุกภาคฮะ มีตกมากบ้างน้อยบ้างฮะภาคใดบ้างฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจคำว่าฝนลดลงก่อนนะครับพี่น้องกับฝนทิ้งช่วงคำว่าฝนลดลงนั้นก็คือพื้นที่ที่การกระจายตัวตกของฝนฮะลดลงจากเดิมจากเดิมที่เคยตกเห็นไหมตามภาพฮะตก สามสิบถึงสี่สิบ จังหวัดอะไรแบบนี้ก็จะลดลงเหลือ สิบ จังหวัด ห้า จังหวัด ยี่สิบ จังหวัดบ้างฮะในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ไม่เกินนี้ นี่เขาเรียกว่าฝนลดลงฮะแต่ถ้าฝนลดลงลักษณะแบบนี้ฮะคือกระจายตกน้อยพื้นที่ลงต่อเนื่องฮะเกินสองสัปดาห์ขึ้นไปฮะในฤดูฝนของเรานี้อย่างนี้ในทางอุตุนิยมวิทยาก็จะเรียกว่า ฝนทิ้งช่วงครับ สาเหตุที่ทำให้ฝนลดลงและฝนทิ้งช่วงในฤดูฝนนั้นก็มีสามปัจจัยหลักอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังก็คือ อันดับแรกนั้นก็คือร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องมรสุมนะฮะที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยมีกำลังอ่อนลง หรือขยับขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศจีนตอนใต้เป็นส่วนใหญ่ฮะ ซึ่งเกิดจากอะไรครับก็ซึ่งเกิดจากที่ผมเคยเล่าให้ฟังในช่วงต้นฤดูฝนนั้นคือเดือนพฤษภามิถุนาหรือกรกฎาคมนะครับมวลอากาศด้านขั้วโลกใต้จะหนาแน่นกว่าทางขั้วโลกเหนือฮะเหตุจากอากาศ หนาวกว่านั่นเองมวลอากาศจึงดันสวิงค่อนไปทางเหนือเป็นส่วนใหญ่จะเห็นได้จากตำแหน่งของร่องมรสุมที่กล่าวมานั่นเองครับก็จะขึ้นไปบนบนปัจจัยที่สองที่ทำให้ฝนลดลงนั่นก็คือการไม่มีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ และหากเกิดพายุหมุนขึ้นก็มักจะอะไรครับพี่น้องมักจะเคลื่อนที่ไปทางด้านเหนือตอนบนของประเทศไทยขึ้นไปฮะ ก็ด้วยเหตุผลอะไร เก่าๆฮะก็คือมวลอากาศดังที่เล่าให้ฟังข้างต้นอีกเช่นกันนะสำหรับปัจจัยที่สามก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงซึ่งการอ่อนลงของลมมรสุม แนวพัดนี้นะฮะ เกิดจากผมจะยกตัวอย่างคือปัจจัยแรกฮะอาจจะเกิดจากการถูกดักแบ่งความชื้นแบ่งกำลังลมด้วยการเกิดหย่อมกำลังแรงนะหย่อม ความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือหย่อมแอลกำลังแรงอ่ะหรือพายุไซโคลนฮะซึ่งก็พัฒนามาจากหย่อมกำลังแรงนะตามลายทางนะฮะ ด้านซ้ายของประเทศนะฮะเห็นไหมครับและอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความหนาแน่นของมวลความหนาวหรือมวลอากาศเย็นจากขั้วโลกใต้ลดลงนั่นก็คือหนาวน้อยลงนั่นเองมีผลทำให้มวลอากาศที่ ไหลลงละติจูดที่ต่ำกว่านั้นน้อยลงตามลำดับ นั่นเองก็ทำให้ลมมรสุมนั้นอ่อนกำลังลง มาถึงตรงนี้นะพี่น้องคงตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าเดือนมิถุนายนฝนทิ้งช่วงหรือไม่ฮะเดือนนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็สุดแต่ใจท่านจะไขว่คว้าตามความเห็นนะครับ กลับมาอัปเดตอากาศกันครับและภาพที่เห็นในคลิปนั้นนะอันนี้เป็นโมเดลแสดงการคาดหมายช่วงฝนโดยพื้นที่ฝนตกก็จะมีสีตั้งแต่ฟ้าถึงม่วงเข้มนะม่วงเข้มก็ตกมากหน่อย ในวันที่ สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนจะเห็นอะไรครับพี่น้อง เราก็จะเห็นว่า ประเทศไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคือวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับ และเราก็พากันกลับมา cross check นะฮะ cross check พื้นลมกันสิครับเริ่มที่ลมระดับล่างฮะหรือลมเติมความชื้น สูงจากพื้นหกร้อยเมตรนี่แหละครับซึ่งพัดเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฮะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะในวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเห็นไหมครับ เทียบความเร็วกับพื้นสีสเกลด้านล่างฮะ พี่น้องจะเห็นว่าความเร็วนั้นแตะเกือบระดับห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะฮะโดยเฉพาะเห็นไหมครับพื้นสีน้ำตาลอ่อนไข่ไก่ฮะพื้นภาคพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกฮะจะโดนพัด หอบความชื้นผ่านด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงฮะซึ่งก็จะมีฝนได้ชุกมากกว่าเขาตามสเต็ปความเป็นไปฮะ และที่เราจะขาดการส่องไม่ได้นั่นก็คืออะไรครับพี่น้องก็คือตัวแปรสำคัญนะของอากาศเมืองไทยและในการตกของฝน ในประเทศนั่นเองก็คือระดับลมชั้นกลางหรือลมพื้นห้าร้อยนั่นเองจะเห็นว่านะฮะ แนวลมณวันที่สิบเก้าเมื่อวานนี้และวันที่ยี่สิบนะฮะ วันนี้ครับยังมีแนวพัดหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือเป็นแอนตี้ไซโคลนในบริเวณทะเลจีนใต้นะถัดจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปเห็นไหมครับทำให้อากาศจมลงเหมือนวัน ฮะเหมือนอากาศจมลงฮะ และตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปฮะแนวพัดก็เปลี่ยนไปก็ไม่ได้ควงสว่านแล้วนะครับดังนั้นโอกาสการยกตัวของอากาศร้อนชื้นและอากาศร้อนและความชื้นนะ ขึ้นฮะก่อตัวขึ้นเป็นเมฆฝนก็จะง่ายขึ้นฮะเป็นเหตุให้ฝนก็จะต้องกลับมาตกเพิ่มขึ้นนั่นเองแม้ว่าทิศทางยังสวนกันอยู่เป็นไปไม่แน่นอนระดับลมห้าร้อยยังไม่ได้เอื้อเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงให้มีการก่อตัวของฝน ขึ้นได้นั่นเองครับ เพราะลมระดับล่างแรงโดยมีรายละเอียดตามรายภาคดังนี้วันนี้จะบอกเฉพาะภาพรวมก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าค่อยมาว่ากันรายจังหวัดในแต่ละภาคกัน ฝนจะตกเย็นและค่ำในทุกวันนะครับโดยภาคเหนือในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะเริ่ม เริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละยี่สิบของพื้นที่ฮะเน้น ด้านตก ด้านตะวันตกของภาคก่อนนะฮะ มาวันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม นะมิถุนายนมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนใหญ่ก็เน้นด้านตะวันตกและภาคเหนือตอนล่างนะครับเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่เน้นด้านอีสานตอนล่างก่อนนะครับพื้นที่อีสานล่างก่อน จากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะครับ ร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ ของพื้นที่ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ก็จะมีมากกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับภาคกลางนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณด้านตะวันตกด้านรับลมของภาคนะฮะและก็ภาคกลางตอนล่างนะฮะแถวแถวทางกรุงเทพทางอะไรเนี่ยฮะวันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝน ปานกลางถึงหนักบางแห่งนะครับ ภาคตะวันออกฮะทั้งสามวันเลยคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง ในแถวแถวเขตจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะครับ สำหรับพี่น้องภาคใต้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ส่วนมาก ตอนกลางของภาคและด้านตะวันตกด้านรับลมของภาคนะครับวันที่ ยี่สิบสอง มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นทางตอนกลางและตอนล่างนะฮะภาคใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ฝนลดลงเหลือร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ ก็เตรียมตัวเอาโอ่งมาลองน้ำกันครับพี่น้องสวัสดีครับ